โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ อะไรวะ เปลี่ยนชื่อรายการแล้วลืม เป็นอะไรที่ เกรียนนะครับ Gamer of God Review นะครับ ที่เปลี่ยนเพราะ ชื่อเก่ามัน กักกักกินกินไปโอเค เราก็มาเริ่มกับเกม เราก็เล่นเกมหลายอย่างมาเยอะละ เราก็จะมาลองเล่นเกมหลอนๆดูมั่ง กับเกมอะไรก็ไม่รู้ เจอมาก็เรามาเล่นดูเกมไป โอเค เกมนี้ไม่ค่อยคุ้นเคยขอ easy ก่อนละกัน เฮ้ย อะไรวะ เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะ อะไรอะเตะบอลเหรอ เฮ้ย เชี่ย อะไรอะ I'm not coming back with all ไอ้เหี้ย ยังอ่านไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เดินไปนะครับ โอ้โห สว่างมากเลยทาง กูจะเจออะไรไหมเนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์ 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 เหี้ยอะไรมั้งเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหี้ยเสียงผู้ข้างๆก็ดังลั่น ดังลั่นอีก อะไรอะ ก็กดเดินได้อย่างเดียว มีเชี่ยอะไรเหรอ โอ้ย It's locked
Damn.
เฮ้ย
That must be Ashley calling me. I should have turned off my cell phone.
เดินตั้งนาน เปิดทางนี้นี่เอง โห เสียงหลอนได้ใจ เฮ้ย ไหนเสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์ อ๋อนี่ กดตัวอะไรอะ สเปซบาร์ เฮ้ย โอ้ มีกระจกด้วย ฉี่ก่อน ฉี่ก่อน โอเค ฉี่เสร็จแล้วไป ห้องอะไรวะ ห้องอาบน้ำ ให้กูทำอะไรครับเนี่ย ให้กดเป็นบาร์กดแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะแผ่นอะไรอะ จะดูอะ ผมก็ไม่ค่อยอัพคลิปเท่าไหร่นะครับ หายไปนาน ก็กลับมา เสียงมันหลอนอะ โอ้ ที่ไหนครับเนี่ย แม่เสียงเปิดประตูได้อารมณ์มาก โอ้โห ทาง
I didn't know there was a garden behind this iron door.
อุ้ย โอ้โห สะดุ้งหมดเลย ปรับเสียงได้ไหมเนี่ย นี่เหรอ ไม่ใช่ละ no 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 subtitle subtitle โอเค โอเค subtitle เย่เย่เออ saving โอเค เสียงอะหนูจะเอาเสียงอะ ไม่มีเสียงอีเอ้ย เราก็เดินไปเรื่อยๆ เฮ้ย เสียงใครวิ่งอะ เฮ้ย ที่ไหนอะ โอ้โห เฮ้ย เสียงใครวิ่งอะ เฮ้ยเฮ้ย กลัว กูกลัวไอ้สัส อย่ามาหลอนเลย กด Q กดบวก ใช่ไหม ไม่ใช่ พอตาย ไม่ใช่แล้วครับ กด Q Q แล้วไงต่อ ดาว ลง อ๋อ กด Enter แล้วก็ อ๋อ เฮ้ย ปืน ปืน ไอ้ยะ
Okay, let's go.
ยิงกดอะไรอ่ะ เชี่ย อ๋อโอเค แม่งน่ากลัวชิหายเลยฮะ เสียงอะไรกูกลัว มันต้องมีตัวเหี้ยอะไรแน่ๆฮะ
It's friggin' creepy down here.
โอ้ย เล็งมัน
What the hell?
อุ้ย ตัวอะไรอะ อะไรอะ อีกลัวแม่ง พอๆกับ Silent Hill ฮะ กดชิป เอ้ยกูทำอะไร <laughs> อ้าว กดเปลี่ยนยังไงวะ อ๋อกด Q เออใช่เออกด Q กด Q เออลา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 ผมยังมีเวลามา ชิปเหรอ ชิป โอ้ยโอ้ ทำยังไงแล้วเนี่ย หรือว่าไปไม่ได้ หรือว่าไปไม่ได้ โง่ตั้งนานโดเอ้ย ทางนี้เป็นเอ้ยไปไม่ได้ โอเค เสียงเหี้ยอะไรกลัวเฮ้ย อะไรอะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเมื่อกี้ คุณต้องเห็นนะฮะเมื่อกี้
No, I've got to find the guy who took my bag.
เจริญครับ ออกไม่ได้ โอ้ตาย <laughs> ท้อแล้วอ่ะ วิ่งเลยเสียด กดชิปกด control อ๋อ หมุนหมุนไปโอเค โอ้ อะไรนั่นเนี่ย เล่นอย่างมีสติ นะฮะลุ้นต่อไปว่าผมจะกรี๊ดหรือเปล่า โอ้ what the
Where is this light coming from?
เฮ้ย โอ้ประตูปิดเองไอ้ส้นตีน โอ้ยเสียงพระเจ้าจอร์จเลย อะไรอะ มียังไม่มีว่า ไม่มีอะไรเลยอะ หมุน เฮ้ยที่ไหนวะ ล็อก โอเค โอเคเปิดไปเลย โอ้เอ้ยตัวอะไรอะ มึงจะกัดกูปะเนี่ย โอเคเราได้เพื่อนมาแล้ว เสียง
He always hides a gun in here.
จะกัดคอกูไหมเนี่ย กูเล็งไว้ก่อน มึงอย่านะอย่านะเว้ย อ๋อไม่กัด อ๋อปวดขี้อ๋อเข้าใจ เป็นทางนี้ปะ ไม่ใช่อะดออดออ๋อโอเคเปิด <coughs> ไป เดินมาดีอีหนูอ้าวโอ้ยเฮียผิดทางขอโทษกูขอโทษครับ
We'll never make it! It's too strong! Let's get out of here!
กูไม่มีลูกกระสุนน่ะ
Suck on this!
โอ้ย โอ้ตาย
I'm out of bullets. Oh no.
กูตายเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย
I found an old map of the school. This should help us.
หรือมันตั้งใจให้เป็นอย่างนี้วะ น่าจะใช่นะครับ เฮ้ยไม้เบสบอลไม้เบสบอล เฮ้ยได้มาแล้วโอเค เราก็จิบหัวหัวเหี้ย กูตีมึงได้ไหมเนี่ย กูตีมึงไม่ ได้โถ่เอ้ย
If we get caught, we'll be kicked out for sure.
ตีไม่ได้ พูดมาก โอเค เปิดไม่ได้ ทันทีดีแวววับ โอเค นี่คือซีดีหนัง AV นะครับ <laughs> เหรอไม่ใช่ โอเคโอเค ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ทำอะไรของไม่เลยไอ้เหี้ยโอ้
I think we have to pick this lock.
8246 8 2หรือเปล่าหรืออะไร8246อ๋อ follow me ได้
Okay, let's move.
โอเค เล่นหมูอ้อ let's move มาสิ ไปไหน ตามมา เอามึงก็มาดิ
All right, I'll go with you.
อีนี่อีแสดงเอามันมา
This lock looks easy.
โอมตาย อ๋อ save โอเค กด save ไปอ๋อ save เป็น การ
Okay, it's recorded.
แม่งก็เปิดไม่ได้อยู่ดี อะไรอะ กูต้องทำไงนะ
Okay, let's move.
โอเค อีดับตามมา โอเค กดไปดิ6 5 4 3 2 1เฮีย รู้ว่า นั่นไง นั่นไง นั่นไงครับ โอ้ย ห้องมึงนี่รกจริงๆ โอเค หยิบได้มา โอเค เสียงบ้านมึงนี่หลอนที่หายเลยนะครับ เจ้าจอร์จ นี่เอ้ยเอ้ยโอ้โด ล็อกเหรอล็อกเหรอ อ๋อโอ้โหพระเจ้า โง่ตั้งนานนะครับ เป็นเกมที่โอ้สับสนวุ่นวายมากมายก่ายกอง โอเค เปิดประตูไป Open the door guys โอ้โห อย่างนี้อีกแล้วเหรอ ล็อก ล็อก
I just know there's something else.
space bar วิ่ง อะไรใครมาร้องโอเปร่า อะไรหมูฉึก อะไรหมูฉึกฉึก ไก่ฉึกฉึก ไอ้เหี้ยร้อน ล็อกที่หายแล้วครับ เฮ้ย มันต้องมีอะไรแน่ เมื่อกี้กระตุก โอ้โห ห้อง พระเจ้า เก็บ โอเค เก็บกระเทปมาแล้ว พระเอกหน้าตาหล่อเหลา นะครับ ล็อก ล็อก ไม่ล็อก อ้าว ห้องน้ำหญิง โอเค โอ้โห ไม่น่าเข้าเลยกู ตรง นี้
Where is that draft coming from?
Coming from นะฮะ เปิดดูแม่งทุกห้องเลย เฮ้ย อันนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ เฮ้ย มีอะไรอ่ะ มีที่อะไร เฮ้ย เก็บซีดีมา โอเค กด กด กดซิ เออ เซฟ เออ เซฟอีก โอเค
Okay, it's recorded.
โอเค โอเค ขึ้นข้างบน มันต้องมีตัวเหี้ยอะไรลงมาแน่ๆเลยครับ เชื่อผม